ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมมา หว่านจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ที่ผมจะใช้ก็เป็น ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หมักเอานะครับนะครับไม่ได้หมักเอานะครับแต่ผมใช้จุลินทรีย์สำเร็จรูปนะครับหรือว่า หลายๆท่านเขาเรียกว่าไคโตซานนะครับครับเป็นเป็น คล้ายๆกับเม็ดปุ๋ยนะครับเม็ดปุ๋ยที่จะหว่านลงไปที่บ่อ เนื้อก็เป็นแบบนี้นะครับนะครับ เนื้อที่เขาอัดเป็นเม็ดมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับอันนี้คือสำเร็จรูปนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะใช้ จะใช้ตัวที่คำว่าไคโตซานนะครับนะครับก็คือก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ นะครับจะใช้คำว่าไคโตซานนะครับก็มันตัวนี้เป็นสารปรับสภาพน้ำนะครับแล้วก็ เอ่อเป็น เป็นเรียกว่าไคโตซานหรือว่าจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์เช่นกันนะครับนะครับก็ทำไม่ให้ดินเน่ากับเป็นกรดเป็นด่างแบบนี้นะครับนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่บ่อกุ้งบ่อปลาที่ <coughs> ที่น้ำน้ำเหม็นคาวหรือว่าฝนตกนะครับฝนตกที่เป็นกรดเป็นด่างนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ อ่าเนี่ยผมจะใช้ เนื้อแบบนี้นะครับ ผมก็จะหว่าน ครับลูก บ่อลูกนี้นะครับนะครับก็จะใช้ประมาณสักสามลูกนะครับหว่านหนึ่งครั้งนะครับนะครับ หว่านรอบๆบ่อนะครับ ก็ จะเดินหว่านรอบๆบ่อไปนะครับ มาดูยามเย็นๆบ้างนะครับที่บ้านผมเนาะก็เหลือกุ้งอยู่บ่อเดียวคือบ่อนี้นะครับนะครับ ผมก็มาให้อาหารนะครับนะครับ มาให้อาหารยังอาหารตั้งอยู่นู่นเนาะนะครับก็ พื้นที่บ่อก็ประมาณเกือบสามไร่นะครับเกือบสามไร่ก็ทั้งคันบ่อด้วยก็น่าจะสามไร่นะครับนะครับ ก็พื้นที่แบบนี้นะครับน้ำก็ออกสีเขียวๆผมก็หว่านจุลินทรีย์ไปแล้วนะครับจุลินทรีย์ไคโตซานไปแล้วนะครับอันนี้ ไอ้เจ้าลูกหมาผมก็จะนั่งนั่งดูน้ำนะครับคนเล็กอ่ะดูนี่ คนเล็กก็นั่งดูน้ำนะครับ อ่ะไอ้เจ้าคนโตก็มาด้วยนะครับ ก็ผมก็อยู่กับลูกหมาแบบนี้นะครับนะครับก็ไอ้เจ้านี้เขาจะลงน้ำนะครับกินหญ้าไหมลงน้ำนะครับอืมลงน้ำไปแล้ว ก็เอาแค่ล้อเปียกแค่นี้นะครับแล้วก็ขึ้นแล้วนะครับดูนะครับ กินน้ำสองสามคำนะครับ อ่ะ ขึ้นแล้ว ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาก็เขาก็มากินหญ้าต่อนะขำๆไปนะครับทำเป็นแก้เขินนะครับ เจ้าน้องมันก็นั่งดูเล่นนะครับก็เป็นพื้นบ่อไปแบบประมาณแบบนี้นะครับนะครับพอผมก็มาให้อาหารนะครับก็จะ มายกยอใส่ยอก่อนนะครับ อาหารก็จะใส่ยอก่อนอันนี้เป็นยออันแรกนะครับ ประมาณหกโมงนะครับ ประมาณหกโมงได้นะครับนะครับ ผมก็ให้อาหารอยู่ประมาณเจ็ดกิโลนะครับ เจ็ดกิโลก็ถ้าอาหารหมดเขาก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับมันมันมันไม่เหมือนตอนเช็คยอนครับเช็คยอนนี่เขาจะเข้ามาตัวสวยๆนะครับแต่ตอนอาหารหมดแล้วนี่เขาจะเข้ามาตัวเล็กๆนะครับอ่ะอันนี้อาหารนะครับนะครับ ก็จะให้ประมาณนี้นะครับนี่ก็ประมาณ เจ็ดแปด ช้อนนะครับก็นี่ตัวเขาเนาะประมาณนี้นะครับ อ่าตัวเขาก็ประมาณนี้นะครับ ก็เห็นโดดประมาณนี้นะครับ ก็จะใส่กันในยอไปนะครับนะครับ อ่ะก็จะเอาลงน้ำไปนะครับ ก็ <coughs> ผมยังเหลือลูกนี้นะครับลูกหนึ่งเต็มๆนะครับ ก็ที่เหลือก็รอน้ำอยู่นะครับรอน้ำอยู่นะครับ ไปดูคันยออันนู้นเลยนะครับยออันนู้นเนาะนะครับผมก็จะเดินเวียงอาหารไปด้วยนะครับนะครับ จากที่ผมหว่านจุลินทรีย์ไคโตซานไปแล้วนะครับนะครับ อ่าก็จะเอาลงไปเขาร้อนนะครับร้อนก็เอารีบรีบเอาลงน้ำนะครับ ก็จะหว่านไปนะครับ แล้วก็หว่านไปรอบๆบ่อนะครับ อ่ะไปดูไปดูยออนุนกับผมเลยนะครับ อ่ะครับก็เดิน อ่าหว่านอาหารไปเรื่อยๆนะครับนะครับ ตามช่องต้นไม้นะครับตามช่องปาล์มนะครับนะครับ ก็จะเห็นไกลๆเนาะนะครับประมาณนี้นะครับ เดินเดินหว่านอาหารไปตามช่องต้นปาล์มแบบนี้นะครับนะครับ ก็ยามเย็นๆนะครับอากาศก็ ลมพัดพอดีๆนะครับนะครับ ลมพัดค่อนข้างแรงนะครับที่บ้านผมก็เย็นสบายนะครับต้นไม้เยอะนะครับ ก็เดินหว่านอาหารผมไปเรื่อยนะครับตอนเย็นๆนะครับ อ่ะมาดูยออันนี้กันบ้างนะครับนะครับ มาดูเหวี่ยงอาหารมาถึงยออันนี้แล้วนะครับนะครับ ไกลๆเนาะนะครับ ก็จะ เอาใส่ยอนะครับ เห็นไกลๆอย่างนี้นะครับ มาดูกันเลยครับผมจะเอาอาหารใส่ยอนะครับ อ่ะนี่เนาะ อย่างนี้ขันยอนะครับ ก็จะเข้าบ้างนิดหน่อยๆนะครับไม่เยอะนะครับนะครับแต่พอเห็นตัวได้นะครับ เพราะว่าถ้าจะให้เห็นตัวจริงๆต้องมาเช็คอาหารดูนะครับ อ่ะนี่คือตัวเขานะครับ ทุกท่านเนาะ ก็เห็นค่อนข้างชัดแล้วนะครับเนาะนี่นะครับ ก็มีปูมาตัวหนึ่งก็ตัวนี้นะครับ อ่านี่เนาะประมาณนี้นะครับนะครับ ก็ผมจะใส่อาหารไปประมาณ เจ็ดช้อนนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะจะเอาเอาลงเลยเนาะนะครับ อันนี้เป็นลูกกุ้งกำกามนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ อ่าเป็นลูกกุ้งกำกามนะครับ ก็อายุก็ประมาณ อ่าสองเดือนหนึ่งอาทิตย์นะครับ นะครับสองเดือนหนึ่งอาทิตย์นะครับก็เหลือมันสักสิบกว่าวันก็จะลากได้นะครับอายุเขาประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบวันนะครับประมาณนี้นะครับนะครับอายุกุ้งกุ้งกำกามจะลากประมาณนี้นะครับ อ่าจะดูให้เห็นน้ำนะครับน้ำบ่อนี้เป็นสีเขียวนะครับนะครับ ทุกทีพื้นที่บ่อผมจะเป็นน้ำที่เป็นสีขาวเนาะแล้วก็ ลูกนี้เป็นสีเขียวนะครับเพราะว่า เลนไม่มีแล้วมันคุมน้ำได้นะครับทุกท่านนะครับนะครับ